สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาดองแครอทเนาะ อันนี้มีคนถามสมศรีว่า สไลด์แครอทอันหั่นแครอทหั่นจะได้ อันนี้หั่นกับที่ทำงานเนาะใจเครื่องหั่นจีนเนาะ หั่นแครอท ฝานบางๆอ่ะกำเดียวไปบ้านเดี๋ยวสมศรีจะไปหั่นที่บ้านให้ฟอร์มกันเนาะ อันนี้สำหรับตีตีทำงานเนาะ ใจเครื่องหั่นจีนหั่นเจ้า หั่นบางๆอีเนาะ เอาแครอทไปดองอ่ะ เดี๋ยวจะมีสูตรที่บ้านแหนมขำเนาะ วันนี้จะมาดองแครอทนะคะ อันนี้สไลด์แครอทจะได้มีดปอกเลยค่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นแผ่นบางๆ นี่เจ้า ง่ายนิดเดียว แครอทที่จะเอาไปดอง นี่เจ้า อันนี้สมศรีเอามาจากตีทำงาน ตีสไลด์มาจากตีทำงานเนาะ
Hello.
ฮัลโหล อันนี้กล่องตีสมศรีจะเอาใส่ แครอท ดองนะ สมศรีจะฆ่าเชื้อก่อนกับน้ำยานี่นะคะ อันนี้คือน้ำยาฆ่าเชื้อ ต้องฆ่าเชื้อกล่องก่อนนะ ใส่ลงไป เขย่าเอาตั้งฝาตั้งเฝือนี่เนอะ
You want to do with vinegar?
ฮะ I want to นี่นะ แล้วก็เอามาใส่อันนี้ อันนี้สมศรีจะดองสองอย่างเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ Clean what เออ
Ah.
คุณสามีถาม เธอทำงานเหรอคะ ทำความสะอาดบ้านเหรอกาย You buy egg from where?
Because not sure from Rema.
Ah, that one for.
For bake that bread you want to make.
Thank you.
And also buy powder. Because not sure how much you have.
Okay, thank you.
And get.
ขิง ใส่ลงไป หั่นเลนต้องปอกเปลือกก็ได้เจ้า จริงๆแล้วฝรั่งมันจะมีเครื่องเทศทำอันหนึ่ง คืออย่างกับ อย่างกับดอกไม้นี่นะใส่ลงไป แต่อันนี้เรามันจำเป็นเราต้องใส่ก็ได้เราใส่แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปต้มน้ำใส่
Oh, it tastes so good.
ฮะ
I know.
You know
Mm.
mm, after we cook vinegar and we do
Mm.
egg guac also.
Mm.
Egg guac have to be tomorrow
Mm.
because have to put salt one night.
Mm. But with hands, only me get sick now. But when we work and make restaurant and stuff like that, have to use gloves. But
Mm.
home,
It's okay.
you can do what you want. Yes.
But that one we already clean.
Yeah.
It's okay.
Yeah, but how long time you want to keep?
No, we we just uh you think how long time we can eat? Two days, three days เหรอ
Yeah.
อืมลองแครอทกันแล้วกันใช้น้ำตาล น้ำตาลกับน้ำส้มให้มันเต่ากัน ที่สมศรีใส่แก้วพอสมศรีจะได้ให้มันเต่ากันเนาะน้ำตาลหนึ่งแก้ว แก้วเกินก็พอละสมศรีกำหู้นักหมูน้อยนะพอสมศรีมันเกิดแย่บ้านสมศรีแย่แต่ที่ทำงานเนาะอันนี้มันแย่ที่บ้าน น้ำส้ม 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 หนึ่งแก้ว แก้วเก่งเสร็จแล้วนะ จะเปียเอาไปตั้งที่นะต้องกลนก่อน ระวังเนอะ เพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปก่อน เดี๋ยวตั้งปืนมันจะไหม้ ถ้าเราไปตั้งอ่ะน้ำมันจะเดือดบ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 ดมันจะพอสมศรีเคยผ่านมาแล้ว เดี๋ยวตั้งปุ่นตั้งหลุมอ่ะ มันจะต้องกลนเนี่ยก่อนเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวตั้งปืนมันก้นมันไหม้แล้ว น้ำตาลมันจะ น้ำตาลกับน้ำส้มมันตีกัน มันจะอันนี้มันจะไหม้แล้วมันจะมันจะกระเด็นใส่เฮานี่เจ้า แล้วก็เอาไปต้ม ต้มให้มันเดือดเลยนะ คนมันเห็นหน่อย เดี๋ยวมันจะ อย่างก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไหม้ดังก้น น้ำส้มมันเดือดละ นี่เราก็จะปล่อยให้เย็นเนาะ พักไว้รอให้มันเย็นก่อนนะไปใส่ นี่นะ น้ำส้มที่เขาต้มตะกี้จะก่อน ใส่ลงไปในแครอทเลยเจ้า ปิดฝาเอาเอาอย่างทับเอาจานหรือเอาอย่างก็ได้ทับอ่ะอันนี้สมศรีเอาเอาถ้วยขวบ เพราะมัน มันจะได้จบ นี่แครอทที่ดองตะบานะ ฉันจะเปิดแล้วก็ชิมนะคะ มันยุบละ สมศรีมันเคยดองที่บ้านนะกำลังดองครั้งแรก ส่วนมากจะดองที่ทำงาน อร่อยนะ แต่สมศรีคิดว่า เอาทิ้งไว้แหมสักวันหนึ่งหรือสองวัน มันก็อร่อย อร่อยแหละ แบบมันเข้าเนื้อดีจ้ะ ฝรั่งนะเวลาดองอย่างแล้วเดี๋ยวใส่ตู้เย็น แต่บ้านเฮาทำใส่สักคืนก็ถ้าจะลำสมศรีคิดว่านะ ลองคนเนอะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม